การที่มาค่ายนี้ก็เพื่อสร้างประสบการณ์นะคะให้กับเพื่อนๆนิสิตนักศึกษาทุกคนนะคะที่ เป็นนักศึกษาทุนโครงการมืออาชีพนะคะเพื่อนำประสบการณ์ดีๆนะคะในค่ายแห่งนี้นะคะพาไป ใช้ประโยชน์ค่ะในการเป็นครูในอนาคตนะคะ
ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ เช่นได้เพื่อนใหม่ๆ ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน จะได้นำไปปรับตัวในการใช้ชีวิตอย่างต่อไป เช่น ถ้าเกิดดิฉันได้ไปบรรจุที่อื่นใช่ไหมคะ ก็จะได้มีพื้นฐานในการปรับตัวกับเข้ากับสังคมใหม่ๆค่ะ
ค่ายนี้ก็จะทำให้ ครูคำว่าครูมืออาชีพนั้น ยิ่งเป็นครูที่มืออาชีพมีอาชีพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม ได้สี่
มันย่อตั้งแต่ต้นเลย มันรำคู่กัน
ไม่ได้ชอบเขาเลยนะเขามีทักษะไง
ทักษะบางคนก็เรียกย่อ
เอาปรบมือให้ตัวเองทีที่ชอบไง
การจัดค่ายตามโครงการผลิตครูมืออาชีพครั้งนี้ก็วัตถุประสงค์เพื่อ เอ่อให้ นักศึกษามีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู พร้อมกับให้แต่ละคนนี่ร่วมกันสร้างเครือข่ายในการผลิตครู เพื่อจะได้สร้างวินัยในตนเอง มีความคิด ที่ จะผลิต นักเรียนในความรับผิดชอบของตนให้ได้ตามศักยภาพและเต็มศักยภาพ นอกจากนี้ยังให้ ได้ นักศึกษาเหล่านี้เนี่ยมี จิตสาธารณะซึ่งปัจจุบัน ในส่วนนี้เนี่ยสังคมเรามีความต้องการมากๆเพราะฉะนั้นหากนักศึกษาทุนโครงการมืออาชีพ ได้ มีเพิ่มในส่วนของความมีจิตสาธารณะแล้วเนี่ยเขาจะได้เป็นครูอย่างสมภาคภูมิและก็สมกับวัตถุประสงค์ของโครงการที่เราตั้งไว้
สอนอยู่ที่ตรังครับ
สอนอยู่ที่ตรังโอเคครับ ขอให้ไป สอนคนให้เป็นคนดีเหมือนกับปณิธานของครูมืออาชีพนะครับ
ทางโครงการจะเลือกสถานที่ที่เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ฝึกความอดทน ความข่มใจอดกลั้น การมีเพื่อน การมีปฏิสัมพันธ์ต่างๆระหว่างกลุ่ม การพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ เป็นการเติมเต็มและเสริมประสบการณ์ในเรื่องทักษะการเรียนรู้ การปรับตัวการใช้ชีวิต ที่มีความแตกต่างหลากหลาย ทีนี้ในในโครงการนี้เราจะมีกิจกรรมอื่นนอกเหนือไปจากกิจกรรมทั่วไป เช่น การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งนักเรียนนักศึกษาแต่ละสถาบันนี่ที่เรียนวิชาครูมาด้วยกันนี้ก็จะ มีการรู้จักกันเข้าใจกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่มีลักษณะเฉพาะตามบริบท
ธรณีนี่นี้ เป็นพยาน เราก็สิทธิ์มีอาจารย์ หนึ่งบาท เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิด ท่านมาล้าง ดาบนี้คืนสนองสนอง สนอง สนอง
ครับก็สำหรับฐานนี้นะครับเรามีความต้องการที่อยากจะแนะนำรายการโทรทัศน์ครูนะครับให้กับครูมืออาชีพนะครับครูใหม่นะครับได้ได้รู้จักแล้วก็ได้นำไปใช้นะครับในการพัฒนาการเรียนการสอนนะครับของตัวเองให้ พัฒนาทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับให้กับนักเรียนงั้นตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะมุ่งไปถึงให้นักเรียนเนี่ยนะครับให้นิสิตนะครับครูใหม่เนี่ยได้ รู้จักรายการโทรทัศน์ครูแล้วก็ได้รู้จักว่าทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วรายการโทรทัศน์ครูเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้ครูได้เห็นรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อนำไปใช้ได้อย่างไรนะครับ
ก็จะเน้นทั้งตัวที่ครูและก็นักเรียนค่ะ เพราะว่าเทคนิคนั้นจะต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากันกับนักเรียนแต่ละคนค่ะ
ได้นำเสนอเกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูนะครับ เราทำให้เราเป็นครูคนใหม่นี้สามารถที่นำกระบวนการเหล่านี้นะครับไปปรับใช้
การที่เราเป็นครูเนี่ยเราจะต้องมีการปรับตัวหรือว่าเราจะต้องมีการพัฒนาในด้านใดบ้างนะคะ ซึ่งโทรทัศน์ครูนะคะก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่ครูเราตอนนี้นะคะนำในเรื่องของการสอนนะคะ เทคนิคต่างๆนะคะ ทุกอย่างกิจกรรมนะคะ ที่จะพยายามพัฒนาให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ
คิดว่าสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตนนะครับ ศึกษาเพื่อพัฒนาตนในการเป็นมือ เป็นครูมืออาชีพต่อไปครับ
โดยในฐานนี้โดยหลักๆแล้วเนี่ยต้องการให้นักศึกษานะครับในกลุ่มภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกี่ยวเรื่องกับประสบการณ์นะครับตั้งแต่ประสบการณ์ตั้งแต่เรียนตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่ห้ารวมถึงประสบการณ์ที่เขาได้ไปฝึกสอนมา ประเด็นที่หนึ่ง หนึ่งเขาได้แลกเปลี่ยนว่านวัตกรรมนะครับที่เขาเจอที่โรงเรียนมีอะไรบ้างสองปัญหาเขาเจออะไรสามและนวัตกรรมในอนาคตนั้นเนี่ยนะครับที่ควรจะเป็นนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรและสิ่งหนึ่งที่เราได้รับคำตอบที่ดีก็คือว่า ทุกคนให้ความสำคัญเห็นความสำคัญของตัวนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนนอกห้องเรียนนั้นซึ่งเป็นโลกจริงๆของของผู้เรียนนั้นเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่สำคัญยิ่งนะครับแล้วก็กิจกรรมในฐานนี้เนี่ยก็จะทำให้ นักศึกษาทุกคนเนี่ยได้เกิดความตระหนักว่าโดยแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ชีวิตข้างนอกนะครับและข้างในชั้นเรียนนั้นล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อผู้เรียนนะครับโดยบูรณาการทั้งในชั้นเรียนและก็นอกชั้นเรียนนะครับเพื่อพัฒนา เด็กหรือเยาวชนไปในทิศทางทำอย่างไรให้เขาจะเก่งดีและมีความสุขได้อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญยิ่งในเรื่องของนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนครับ
จะมีการเชิญวิทยากรหรือว่าผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆมา อะไรนะเขาเรียกว่ามามาอธิบายหรือบรรยายเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีความรู้เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของนั้นๆนะคะ
ค่ะสำหรับฐานนี้นะคะก็เป็นฐานที่เน้นผู้เรียนเป็นจุดสำคัญ แล้วก็การใช้ นวัตกรรมสิ่งใหม่ๆเป็นแรงจูงใจให้กับนักเรียนซึ่งธรรมชาติก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยค่ะธรรมชาติเป็นสิ่งรอบข้างที่จะเป็นจุดสำคัญให้กับนักเรียนให้นักเรียนเกิดความรู้แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติการใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆจากเพื่อนๆต่างสถาบันนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เอาไปปรับใช้ในการสอนจริงในอนาคตนะคะ
เราเป็นครูรุ่นใหม่นะครับ ก็ต้องเรียนรู้นะครับต่างๆดังนั้นเราเป็นโครงการผลิตครูมืออาชีพนะครับ รู้ว่านวัตกรรมมีอะไรบ้างนะครับ เช่น การใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
พี่ใจกลางขา อ่ะนู่นพี่ใจกลางของเรา คนเสื้อขาว พี่ใจกลางของเรา ไม่เราผู้ชายนั่นตัวห้องแรงเหมือนนะ
เหมือนเหมือนตัวเองไม่อาบน้ำ
ใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลให้เฮาทนต่อไป ขนาดห่างกันบ่ถึงว่ายังแอบส่งตาไปหาใครบ่มีความเกรงใจบ้างเลย
สำหรับฐานนี้ก็จะเป็นฐานเพื่อที่จะเสริมสร้าง จิตสำนึกจิตอาสาให้เกิดขึ้น กับ ครูใหม่ของเรานะครับ ซึ่งกิจกรรมนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเติมเต็มในส่วนของวิธีคิดที่จะ สร้างจิตอาสาให้เกิดขึ้นตั้งแต่ให้ตระหนักถึงภาระความรับผิดชอบของความเป็นครูว่าจริงๆแล้วความเป็นครูนั้น เราไม่ได้เป็นครูเฉพาะในห้องเรียนจะต้องเป็นแบบเป็นอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกเรื่อง และจะต้องเอ่อกล้าที่จะทำ กล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำในสิ่งที่ดีในสิ่งที่งามในสิ่งที่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ทุกเรื่องปัญหาทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมันจะสามารถแก้ได้โดยเริ่มต้นที่ตัวเราก็เป็นส่วนที่พยายามที่จะเติมเต็มลงไปในส่วนนี้โดยใช้สื่อต่างๆทั้งการที่จะให้เขาได้ได้ลงมือทำลงมือปฏิบัติ ได้ดู สถานการณ์บางสถานการณ์แล้วก็ได้พยายามที่จะสรุปความคิดด้วยตนเองให้เขาคิดถึงทุกเรื่องโดยฝากไปว่าขอให้อาสาทุกเรื่อง อย่ากังวลสิ่งไหนที่ทำได้ให้อาสาเลยนะครับให้อาสาทุกเรื่องดังนั้นเราคาดหวังว่าครูรุ่นใหม่จะต้องเป็นครูที่กล้าที่จะลงไปทำงานทุกงานโดยไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมในฐานนี้นะคะก็จะปลูกฝังให้พวกเราทุกคนซึ่งจะไปเป็นครูมืออาชีพในอนาคตนะคะมีจิตอาสาและก็ พัฒนานักเรียนนะคะให้เต็มความสามารถมีความเสียสละแล้วก็ก้าวร่วมมือกันนะคะให้นักเรียนเนี่ย มี คุณลักษณะและก็สมรรถภาพที่ดีนะคะในการเรียน
มีการแนะนำให้กับ นิสิตนักศึกษา ที่เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจแบบพอเพียง ในเรื่อง ของ ในเรื่องของ การใช้จุลินทรีย์ การใช้จุลินทรีย์การปลูกพืชผักปลอดสารพิษ การทำการทำ สารไร้แมลง ตลอดจนการทำบัญชีครัวเรือน และก็ให้นักศึกษาไปดำเนินกิจกรรมโดยการแบ่งออกเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มย่อยๆเพื่อให้ระดมความคิด หลังจากนั้นก็จะให้นิสิตนักศึกษาครูมืออาชีพนั้นมานำเสนอ ที่ ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ได้เรียนรู้กันแต่ละกลุ่มนะครับ
เรานะคะก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก็อย่างเช่นออกกำลังกายนะคะไปว่ายน้ำไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้ไปปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะเพื่อช่วยลดโลกร้อน
ได้ บรรยายถึงนิสัยที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเช่นนิสัยที่ฟุ่มเฟือยอะไรนะครับแล้วก็หาวิธี แล้วก็หาวิธีแก้ไขนิสัยที่ฟุ่มเฟือยนะครับทำให้เรารู้ตัวเราเองว่าตอนนี้เรากำลังประพฤติ มีพฤติกรรมที่ฟุ่มเฟือยอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีควรแก้ไขยังไงนะครับก็ทำให้เราได้รู้ตัวเองนะครับสะท้อนตัวเองออกมา
สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ในการชีวิตกันในการดำรงชีวิตของเรานะคะจะต้องใช้การดำรงชีวิตอย่างพอเพียงอย่าใช้อย่างฟุ่มเฟือยเพราะว่าจะทำให้การดำรงชีวิตของเราเป็นไปได้อย่างลำบากค่ะ
ดิฉันก็จะนำไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนนะคะนำความรู้ที่ได้เนี้ยไปสอนนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยรู้จักอดออมนะคะแล้วก็ มีความพอเพียงในตัวเองนะคะ
โดดครับครูโดด
ครูรู้สึกว่า โรงเรียนของเราเนี่ยตึกสามชั้นนะคะ โดดได้อย่างไร
มันดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา
ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าจากการเข้าค่ายครั้งนี้นะครับนิสิตนักศึกษาโครงการทุนโครงการครูมืออาชีพนะครับ จะได้รับความรู้นะครับทั้งด้าน วิชาชีพครูในการปฏิบัติตัวนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังหลักและก็เป็นกำลังสำคัญที่สุดนะครับในการพัฒนาชาติบ้านเมือง
ได้รู้จักกับเพื่อนที่หลากหลายนะครับได้เห็นถึงความเป็นครูมากยิ่งขึ้นนะครับ
ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากนะคะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสเป็นการสร้างความสามัคคีสัมพันธ์ไมตรีอันดี ต่างก็ได้เพื่อนใหม่นะคะแล้วก็ได้โชว์ความสามารถของตัวเองค่ะ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องนำความรู้ที่เราได้เรียนหรือว่าได้จากประสบการณ์ที่เราเรียนมานำไปสอนให้กับนักเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
ก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยได้ทำงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถดังที่ได้รับมอบหมายออกมานะครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เห็นความสำคัญของเราครับ
เอาไม้ใกล้ๆปากหน่อย
เนี่ยนะ มีคนบอกเรามาว่า เราสวยที่สุดในสุราษฎร์ ในค่ายนี้เราก็สวยที่สุด เด็กนครเด็กพัทลุงสู้ไม่ได้หรอก ไม่เชื่อ
ไม่อยากอีจูเลยครับ
ไม่เชื่อใช่ไหม ถามพี่ทหารดู
อย่าลืมว่าจะต้องมีความเข้มแข็งทั้งกำลังกายกำลังใจ หากว่าไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่ที่ทุรกันดารหรือที่ลำบาก เราจะต้องรู้ว่าพวกเราจะต้องอดทน และก็ทนต่อ สภาพการเป็นอยู่ ทนต่อ การเปลี่ยนแปลงของสังคม
ช่วยทำให้การศึกษาของประเทศเราได้ดีขึ้นพัฒนาขึ้น น้องๆคะเริ่มต้นมันอาจจะยาก แล้วก็ขอให้น้องๆได้ช่วยกันพัฒนาร่วมมือร่วมใจ การสร้างเครือข่ายในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่น้องๆที่จะเริ่มต้นชีวิตการเป็นครูที่ดีได้
ขอให้ได้มีความตั้งใจความพยายามที่จะ เป็นครูที่ดีต่อไปในอนาคตนะคะให้สมกับความตั้งใจที่ได้ตั้งใจไว้ว่าเมื่อตัดสินใจมาเลือกครูนั้นก็จะขอเป็นครูที่ดี
เมื่อเจ้ามั่นหมายยึดถือมืออาชีพ ก็ควรรีบตรองตรึก แล้วฝึกฝน อย่ามองผ่านเพียงเป็น ของเล่นคน เพราะคือผลสัมฤทธิ์ จิตวิญญาณ อย่ามองผ่านเพียงเป็นของเล่นคน เพราะคือผล ตำนาน วงการครู